ตัวนี้ ไฟฉายนะครับ ใช้แบต สี่แอมป์นะครับ แบตชาร์จมาเต็มอยู่นะครับ นั่นคือระยะประมาณ สามสิบ เมตรนะครับ ตัวนี้เป็นไฟ สามดวงนะครับ ตัวนี้เป็นไฟดวงเดียวนะครับ อีกทีนะครับ ไฟสามดวง ถ้า ตั้งข้างบนนะครับ ก็คือ จะได้ทั่วทั่วห้องประมาณนี้ครับ